สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันจะเป็นเสาร์วันที่ 12 กรกฎาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้ไอ้มิเนี่ยมันไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามนะครับ Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดไหมไอ้มิอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นุ่มหน่อยๆสูง115บวก120บักนุ่มหน่อยเผือกขาวดีเถอะละ โอ้ผิวดีดี อาบน้ำขัดสีมันผิวดีขนาดนี้ขาวจั๊วะ <laughs> รอๆนี่จักบาทนะครับเนี่ย
15,000ครับ
15,000สั่น15,000สั่น นุ่มหน่อยเราเก่าเนาะ ควายดอนเราเก่าแต่ว่าผิวดีดีเนาะ ผิวขาวนะครับ ผิวขาวคือยังไข่มุกนัวนะผิวขาวอีหลีเนาะขาวแบบ ขาวนวลเลยนะครับ ผิวขาวผิวดีนะครับเอาเขาแก้วกับ 98% นะครับ เพิ่นต่อราคาอยู่
ว่าเอามานำ
ครับ เล็บกับเล็บเราเก่าเพิ่นเล็บแต่งนะครับเล็บประมาณเล็บแก้วประมาณ 90% 80% นะครับ 85% ต่อราคากันอยู่
ได้เอาไปคู่กันนะครับกล้วยดำ
คุณเจริญทองสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ มาเป็นต่อราคาอยู่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
065
065
7732
7732นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับหนุ่มน้อยๆนะครับ
มาเลย
สูง100นะครับเอาเป็นสายหยอกนะจำเด็กหน่อยอยู่
พัวมันก็มีมันมีแม่กับน้องมันอยู่เฮือน
ครับ มีแม่กับน้องอยู่นะครับ
น้องมันลูกใหญ่ข้างหน้าเนี่ยที่ผมมือตัวแม่
นะครับ ได้น้องแล้วนะครับ16มื้อนะครับควายได้น้องแล้วนะเอาไปเป็นสายเผือกสายหยอกก็ได้พี่น้องพ่อพันธุ์นะครับเอาไปพัฒนาสายหยอกนะครับ สูงประมาณ115 120ประมาณนี้ครับว่าเกิน120นะครับ ว่าเกิน120อ่ะสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่ง ควายได้น้องแล้วครับ ควายได้น้องแล้วก็ประมาณ ย่างขี่ไร่ก็อายุประมาณปี6เดือนแล้วพี่น้องครับปี6เดือนขึ้นนะครับ เพราะว่า ครับระยะ ครับ ระยะแรกก็คือ4เดือนถึง6เดือนนะครับ4เดือนก็ติดสัตว์ครั้งแรกนะครับ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับโอ้แม่ใหญ่อ่างใหญ่นะ135อยู่แม่เพิ่น
140
140นะครับแม่สูง140อ่างลึกนะครับ
พร้อมพร้อม
แม่กับม่านนะครับแม่ลูกค่าเจ้าบาทครับ
ได้65,000
65,000เอาแม่สูง140เดี๋ยวภาพเบิ่งกันหน่อย อันใบของลูกหรือของในท้องครับ
ของในท้องของในท้อง
ของในท้องตัวใดนะครับ
เพชรลำโพง
เพชรลำโขงของในท้องเพิ่นครับ
นี่ เพชรลำโพง
อ่ะนะครับ ในท้องเพิ่นนะครับเพชรลำโขงมีใบผสมพันธุ์ให้พี่น้อง
มีใบมีหลอดพร้อมเรียบร้อย
มีใบมีหลอดเรียบร้อยพี่น้องนะครับ แม่สูง140ลูกสูง125บวกนะครับ127 125บวกแต่ว่าโครงสร้างนะเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ เป็นควายเจ้าเนื้อ65,000นะครับในท้องเพชรลำโขงนะครับ มีใบมีหลอดให้นะครับ อ่างใหญ่เนาะสวงดีนะครับ เป็นแม่บอกนะครับสูง140นะครับ137 140พี่น้องนี่แหละมี137บวกนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนานะครับเชิงการสวยนะผู้หางสวยนะครับแต่ว่าได้เหลี่ยมไทยนะครับ เชิงการสวยนะครับเหลี่ยมไทยสวยนะครับ อ่างลึกนะครับเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ ไปพัฒนาสายพันธุ์สายเนื้อเนาะ ขายดีรุ่นนี้เนาะ นะครับ สายควายงามก็อยาก นิ่งๆนิดหน่อยนะครับกับ กลับมาสายเหนือก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ เวียดนามก็ยังซื้อตลอดนะครับซื้อเข้าตลอดนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
01
01
88
88
614
614พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ควายประจำการอยู่อำเภอใดนะครับ
อำเภอกุดชุม
อำเภอกุดชุมพี่น้องครับ
ยโส
อยู่ใกล้ๆนะพี่น้องครับในเขตพื้นที่ยโสเพิ่นก็สิส่งให้ได้นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามนะในห้างเพิ่นต่อราคากันอยู่เพิ่นสิซื้อนะครับ
ได้ 60,000ครับ
ในห้างเพิ่นสิซื้อเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นมาถามมึงนะเหลี่ยมเอา ยางหนีแล้วในห้างยางหนีแล้ว ควายสายหย่อเลยสูง125บวกนี่ แม่ม่านเนาะ โอ้ ทางผุนเพิ่นซื้อกันเนาะ คือคักแท้ทางผุนเนาะ แม่สายย่อ125ครับ ควายเราเกาสายย่อเนาะหางยาวเด้นะครับ แม่ม่านอยู่ครับแม่ม่านหรือแม่ลูก
แม่เดียวครับ
แม่เดียวครับ แม่เดียว ค่าจะบาทนะครับ20,000กว่า24,000บาทราคาเปิดนะครับเอา สิออกไปเอาไปพัฒนาสายยอดได้ตรงนั้นสูงประมาณ125 125อ่างลึกนะครับ ท้องมันเนาะ ตัวอ่างใหญ่นะอ่างใหญ่แต่ว่าบ่รู้บ่มีข้อมูลนะครับบ่มีข้อมูลนะครับ24นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
646
646
7316
7316นั่นเอาสนใจโทรมาสอบถามครับเอาเล็บสวยอยู่นะครับเล็บสวยอยู่นะครับเป็นควายอ่างนะครับควายอ่างนะครับขวัญทัดมาล่ามีนะครับ ลูกอาจจะประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ครับลูก 3-4 ตัวนะแต่ว่าเครื่องเพียดหน่อย อ่ะนมมีห้อยดูดอยู่ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับ ไปรุ่นเนาะ นมกับไข่ๆอยู่ด้วยล่ะ ครับ มีตัวคุ้มฝูงอยู่นะครับมันมีตัวผู้อยู่สำหรับมีตัวผู้คุ้มฝูงอยู่นะครับ ต้มกับไข่ๆอยู่เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีข้อมูลนะครับ โอ้โห พวกท่านเนี่ยเวียดนามซื้อต่อราคากันอยู่นะครับ คุณนะครับในห้างเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่แต่ว่าเป็นเสียงดังนะ ครับเพิ่นให้ราคากันบ่ได้บ่ ไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งควายเนื้อจักตัวกันนะ เอา ตัวแม่ตัวน่ะสูงงามเพิ่นเวียดนามต่อราคา
เอาจากก็ว่าก็ลงมาขับบอกที่ละคนแก่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ล่ะ บ่ได้มันรู้
อืม
เอามันรู้บ่ได้บ่รู้ไปบ่ได้มานี่ล่ะ
สูง127บวก130นะครับ
หนีบ่สุดๆเด้อ เอา8,500
8,500
ฮะ7,000จังไหนมาให้
ก็แต่18,000 17,000
โอ้ยมันหลวมมันหลวม ขายบ่ได้ดอกกล้วยต้มไงนึง
เวียดนะ
ฮะ ตัวน้อยให้จักบาทมาอะไรมา
เวียดนาม เวียดนามให้ 17,000เนาะ
5,000 มันรู้ปลามันปลาซื้อหวี
ควายสาวเนาะ
เอาที่ต้นน้อยๆนั่น เอา7,000
วงเขาอยากแคบไปหน่อยนะครับวงเขาอยากแคบแต่ว่าตัวใหญ่อยู่นะเป็นควายเจ้าเนื้อนะเวียดนามสิซื้อเป็นควายเนื้อครับราคาซื้อควายเนื้อนะครับ 17,000เวียดนามสิเอา
200กันมา ให้เอาโลด
17,000
เพิ่นให้เด้เพิ่นให้เด้มันปล่อยให้เด้ บ่เอาบ่ได้แล้ว
ในหอยเพิ่นสิเอา18,500นะครับเบิ่งนะ
ปั่นอยู่มันรูป
ครับ ถ้าขายเป็นควายเนื้อก็ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ
มันบ่ได้หยังนี่
ครับ
อันมันได้ขายอยู่ขายง่ายว่ามันเกียร์ไอ้ได้
ถ้าห้อง เป็นควายงามก็30,000เหมือน
ขายนั่นน่ะ
<laughs> ราคาควายถ้าขายเป็นควายงามก็ราคาประมาณ30,000เนี่ย
ก็ผู้ใดก็บ่ยากนี่ก็เพื่อนง่ายๆนี่
ขายเวียดนามราคาควายเนื้อก็18,000 18,000เป็นห้องนะ แม่ลูกสูง120นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
30,000 กว่า
30,000 กว่า ครับ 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 อ้วนใหญ่อยู่สูงประมาณ120ตกตัวละ15,000ตัวละหมื่นกว่าบาท15,000 30,000ครับ ไปเบิ่งกันนะมันเสียได้กันมั้ยนะครับ
บ่หลายบ่ได้ไป นั่นไปถามมึงที่นั่นผมแต่แหล่นั่นน่ะ
แพ็กสาม ควายเตี้ย
แต่นี่มันที่ตัวไปหน้านี่ล่ะ
สิได้กันอยู่
คน มันใจง่ายก็ตับตัวหน้าคนนั่นน่ะ
<laughs> ยังขาดกันอยู่1,500 ขาดกันอยู่1,500สิได้กันมันครับ
เอา8,500เอา
ครับ 18,500 สินะเพิ่นสิ ย่างหนีแล้วให้17,000ครับ ห่างซิวซิว ห่างเอห่างยาง <laughs> ยางให้17,000ย่างหนีเลย17,000อ่ะ ยางให้17,000อ่ะพ้นแล้วพ้นแล้ว
ขาดไปบ่ขาดไปบ่มีขาดไปโซ่ขาดแล้ว
อืม